ใจผู้มั่นใจก็คือวิ่ง 14
ครับ ปู่มักที่สุดก็คือ 14 ในเลขชุดนี้
14 เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันจังซี่
ครับ บอก
นี่เด้อ
ครับ
เมื่อคืนฝันว่า มีเทพธิดาเพิ่นเฮ็ดพวงมาลัยมา 14 ดอก
ครับ
14 พวง
ครับ
แต่ว่าให้ราคา 400,000 โอ้ย เพิ่นสิมีเงินซื้อดอก ก็ว่าให้ถืกเลขยังค่อยเอามาจ่ายว่าซั่น
ครับ
ถืกเลข 14
ครับ
นี่ 14 พวง พวงมาลัยมะลิแบบงามๆ มาถวายว่าซั่น ไป
ครับ โอ้
ก็เลยว่ามันเข้าแล้ว
อันนี้คืองวดว่างหันเนาะ
งวดว่างหัน
งวดที่ผ่านมาแล้ว
บาดนี้สามตัวก็
งวดที่ผ่านมาแล้ว
สามตัว เด่น เด่นกะ 184 คนกับสั่งว่าให้ขีดเนี้ย ก็เลยขีดให้ นี่ เนี่ย ที่ละ มันก็เข้าแล้วเด้
อันนี้งวดที่ผ่านมาแล้วเนาะ
งวดที่ผ่านมามันเข้าอยู่ เข้า 18 คือกัน ลางผู้ซื้อก็ถืกเด้ แต่งวดที่ไปนี่ก็ถืกคือเก่า วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ โอ้ย แน่นอนเลย บ่ให้หลายดอก ให้หลาย ให้หลายหลายวันนั้น
เลขออกวันอาทิตย์คือเก่า
อันนี้ของงวดใดปู่นี่
งวดวันที่ 16
16
เขียนนี่เลข เขียนเลขนะ เพิ่นโชเฟอร์มาแล้วเด้อบัด
เลขก็บอก
เขียนเลข อันเลขแล้วคนนั้นค่อยไปก็ได้
ครับ
เลขออก ออกไปเลย
โอ้ ต้องเขียน ต้องเขียนเลขออกเลยก็สิแม่น
วัน วันอาทิตย์ไปเลยบัด วันอาทิตย์เลย
เขียนสมุดและปากกาเด้อครับท่านผู้ชม
บาดนี้ก็ 16 เนาะ
16 พ.ค. 64
16 แล้วก็ 46
16 พ.ค.
เริ่มเอาก็ข้อไหมเอาพี่เนาะ
ร้อนนะครับ ข้างหน้าน่ะ ฮะ เนี่ยต่อมานี่ครับ
พ พ ค
ครับ พ.ค.
บาดนี้ก็ 46 งานพอแล้วบาดนี้ เริ่ม เอาเด่นเลยเนาะ
งวดนี้บ่ครับปู่
วิ่งก่อนเนาะ วิ่ง งวดนี้แหละ วิ่ง วิ่งก่อนเลย
เน้นๆ เข็นของเขาคักรถ
วิ่ง 1 4
นี่งวดสิมาบ่ครับ
งวดสิมานี่
งวดสิมาเนาะ
วิ่ง 1 4
ให้ 1 กับ 4
หรือจับใส่กันเลยก็ได้ ซื้อ 14 รถ บาดนี้ บาดนี้ เด่นบาดนี้ เด่น เด่น 1 8 4 ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่า วันอาทิตย์คือเก่า
ออกวันอาทิตย์คือเก่า
ตัวเก่าที่
ตัวเก่าอีกคือเก่า
คือได้ตัวเก่าเนาะ
บ่ได้ตัวเก่าจังเลย
มาตัวเก่าแล้วบ่ครับ
นี่ดิ นี่ ตัวเก่านี่ ตัวเก่า
184
18 184คือเก่า
ครับ
แต่ตัวเก่า มันมีหลักฐานมันออกอยู่บ่เศร้าดิ
ครับ
พวกเลขวิ่งเลข
อันงานออกวันเสาร์แม่นเด้อ
บ่
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
อาทิตย์
งวด 16 พฤษภาคมนี่ก็
บัดนี้ วันอาทิตย์ ลอง ลองได้บัดนี้ ลอง
ประยุทธ์ ถอย
ไปลอง
ถอย
ลอง เนี่ย ตัวเสียปอซี่ จบปอซี่นี่ ออกปอซี่นี่
ครับ
ใกล้เลขออก ลอง
ใกล้ 6 ใกล้ตีดอกปู
4 5 เวลาไปจับคู่เนาะ
จับคู่เด่น
จับคู่ใส่นี่บ่ฮะ
จับคู่เด่นนะครับ
เนาะ จับคู่ จับจออาจารย์เนาะ นั่นบ่
ครับ
จอบ่
ครับ
จับคู่ จับคู่เด่น จับคู่เด่น ลงนี่ก็ลูกพี่ฮะ
ต่อเลย
ต่อเลยเนาะ ต่อเลยมานี่ 1 4
1 4
แล้วก็ 4 8 เด่นเด่น ร่องมัน
สองตัวบ่ครับ ตัวเด่นเนี่ย
ตัวนี้แหละ
โอ้
แข็งๆ เลยตัวนี้
เอาเขียนๆ เลย เย้าหลายเลย
1448
ก็ว่าฟาดเจ้ามือมันตายคาที่เลย คือโพดแท้
เอาคักๆ เลยเนาะ
โอ้ย เจ้ามือสิว่า โอ้ คือคักสิเนาะ กูก็เห็นเนาะ อย่าวางแต่
จับคู่เด่นรอง
คู่ซื้อดอก
คู่เด่นรองดิ
เด่นรองอีก
เด่นรอง
เด่น อันนี้ เด่น อันนี้รอง รอง 6 5 6 4 เท่านี้
มีเท่านี้บ่ครับปู่
เท่านี้เลยงวด
อ้าว งวดนี้คือน้อยลงเถอะครับปู่
สี่หางนี่
บ่เอาหลาย เอาหลายบ่ได้
โอ้ น้อยๆ แข็งๆ ในตัวนี้
เตี้ยว่าบ่ เอาพิเศษ
มีพิเศษนะพี่
มีพิเศษดิ
พิเศษซะ
อ๋อ มองนี่สันพิเศษ พิเศษนี่
พิเศษเด้อ
มองว่าง มองว่าง
ห้า สามตัวไหม พิเศษ
โอ้ มีสามตัวให้ เราจับสามตัวให้นำ
โอ้
นี่
หา 14
บาดนี้ล่าง คือสีเศร้าออกเร็วแท้ นี่พิเศษเด้อนี่ อันนี้พิเศษ
โอ้
เอาซ้ำนี่ครับ พิเศษ
เอาหมุนหมุนหมุน
เอาหมุนหมุนพี่น้องหมุน
แคป แคปเด้อครับ แคป
เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่ง
นี่นะ
คักๆ เอา
แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับ พี่น้อง FC เฮาครับ
โอ้
นี่คือปู่สารคามเน้น นี่จับใส่กันเลย ทำไมแล้ว บ่ต้องเอาหลายดอก โยมซื้อรถนี่ ออกงวดนี้เลย
สูตรคำนวณของปู่สารคาม
คำนวณ
เดี๋ยวครับผม บัดนี้สิมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ สำหรับ FC นะครับผมนะครับ นะครับ เลขของปู่สารคามนะครับผมนะครับ ออกวันอาทิตย์นะครับผม
4 นะครับ 4 นะครับ
นะครับ พฤษภาคมนะครับ ของวันที่ 16 นะครับ พฤษภาคมนะครับผม
บ่ให้หลาย
สำหรับเลขวิ่งนะครับผม สำหรับเลขวิ่งของปู่สารคามนะครับ งวดนี้มีมาน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่าสนใจที่สุดก็คือว่ามี 1 มี 4 นะครับผม เลขวิ่ง 1 กับ 4 นี่นะครับผม ค่อนข้างที่สิบ่มาโดนเลยนะครับ สำหรับ 1 นะครับ 4 นี่นะครับผมนะครับ ก็ลองเอาไปด้วยครับ สายขยันนะครับผม สายขยัน สำหรับเด่นนะครับผม เด่นนะครับ ปู่สารคามนะครับ ยังให้ตัวเดิมนะครับ ยังยืนยันตัวเดิมนะครับ 184 นะครับ เพราะว่างวดก่อนปู่สารคามกะให้ 184 นะครับผมนะครับ 184 สำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับตัวรองนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผม รองนะครับผม รองสำหรับสาย ตอนนี้คือสายขยันนะครับเด้อ สายวิ่ง สายแล่น สายหลุดนะครับผมนะครับ 645 นะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ ปู่นะครับ จับคู่เด่นให้เลยนะครับผม จับคู่เด่นให้เลยนะครับผม จับคู่เด่นให้ ปู่ให้มาชุดงวดนี้นะครับผม สองชุดสองโตนะครับผม สำหรับจับคู่เด่นนะครับ มี 14 48 นะครับผม น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าเลข 4 นะครับผม 4 นี่มาเกือบทุกตัวเลขของปู่สารคามนะครับผม สำหรับการจับคู่เด่นนะครับ คู่เด่นคู่รองนะครับผมนะครับ ปู่ให้มานะครับผม ปู่ให้มา 65 64 ยังติด 4 อยู่คือเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผม กะยังเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับ สำหรับสามตัวพิเศษ
หนึ่ง แล้วก็มีแปด มีสี่หมดล่ะ
ครับ
คันสิตีไปหลาย ยังให้ตีให้โยมหลายโพดหลาย มันก็ คันสิตีแบบเพิ่นจังซี่ก็ จังซี่ก็ เนี่ย ก็แปดก็ได้เด้ มันมีแปดอยู่หมดล่ะ
ครับ
ก็ได้ นี่แหละ อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าหันบ่อยาก เราแต่โยมสิตีเอา
ครับผม
ตีเอา แต่ว่าตีเอาชัดๆ เจนเนี่ยคือ นี่ 14
14
เพราะว่า
ถือกับอยู่แขนปู่นี่แหละ เนี่ย ผมมาปู่นี่
14 นี่นะ
ถือกับอยู่แขนปู่นี่
กับ 54 นี่ นี่ 54 นี่ ห้าก็ได้ สี่ 14 โอ้ย เข้าแล้วนะ เตียว 14 นี่ละ
เออ นะครับ กับตัวยังหน่อยแม่นเนี่ย ตัวยังหน่อยเห็นบ่นี่ นี่ตัวยังหน่อยอยู่แขน
สองก็ได้บ่
นี่
มันได้สี่ 42 41 42
นี่แหละ เอา
มาซื้อเนี่ย อาจารย์จะ 19 นี่ <laughs> เดี๋ยว
มาเลยให้ปู่จับทุกเที่ย
นี่เด้อ
โอ้ย ครับ คนโทรมา อันมา
ให้ปู่จับให้
บอกให้ปู่ อันขอสิบูชานำปู่บ่ บ่บูชา เอา
เบอร์โทรอยู่หน้าจอโลด
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนำเพิ่นเลย
ปู่มา ปู่เป็นคนปลุกเสกให้
อันนี้ตะขอ
ตะขอช้าง ขอเงินขอทอง เหรียญเงินเหรียญทอง
ตะขอช้าง
นะครับ ตะขอช้าง
เท่าใดราคาส่ง
นะครับ นี่ราคา นี่ครับ บูชานี่ก็โทรเข้าไปได้นะครับผมนะครับ
มันค่อยถามกัน
ครับผมนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็น้องช้างนะครับผม
อันนี้กระตุด
ครับ
กระตุดนี่ อันช้างนี่ก็บ่แม่นว่ามีแต่อันตะขออันทองนี่
ครับ มี
ตัวนี้ ตัวนี้คือหนัง
หนังเสือประกำ
เออ
เด่นทางด้านไหนปู่ ตามที่ปู่เคยศึกษามานี่ครับ หมู่ตะขอช้าง
อันปู่เคยศึกษาพวกสัตว์ใหญ่สัตว์นี่เนาะ
ครับ
คือสัตว์นี่มันเป็นสัตว์มงคล
ครับ
สัตว์นี่คือพระพุทธเจ้านี่ สมัยเพิ่นเป็น เพิ่นอยู่ได้เป็นกษัตริย์
ครับ
เป็นกษัตริย์เป็นพระเวสสันดร
ครับ
เพิ่นเอาสร้างท่านให้พราหมณ์พราหมณ์เป็นเทวดา แปลงร่างลงมาไหม มาขอสร้าง ไปไว้แล้ววันนี้ฝนไม่ค่อยตก ได้ครับแล้ว
สาธุ
ขายของก็ดีพ่อได้เป็นค่าน้ำมันคนกับสร้าง
ครับ นี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ FC แฟนช่องนะครับผมตอนนี้นะครับปู่สารคามก็ได้ปลุกเสกตะกรุดลกช้างให้ แล้วก็ตะขอช้างมงคลให้เรียบร้อยนะครับผมตะขอช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมนะเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับผมบังคับบริวารให้กับกลายเป็นดีได้นะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับเงินทองบ่เข้ากระเป๋านะครับผมเงินออกกระเป๋าดุๆนะครับผมก็ลองเอาไปบูชามึงนะครับเด้อตะขอเงินตะขอทองนะครับผมเกาะเกี่ยวเหนียวหลังนะครับสิ่งบ่ดีให้กับกลายเป็นดีได้นะครับสำหรับตะกรุดลกช้างนะครับผมเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับผมภายในนี่ก็บรรจุไปด้วยนะครับผมคนหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างว่าง่ายคือของมงคลช้างนะครับผมสายโคชลักษณ์ชลสานะครับผมจะอยู่ในหนีมดนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่
ของมงคลเนี่ยว่ามันของกัน
ครับผมมีไว้ติดเฮียนติดซ่านที่กระเป๋านะครับผมแขวนอารถนะครับ
ว่ามันของเสนียดจันไรเด้
ครับแขวนเอารถแขวนเอาเรือได้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่นะครับผมนะครับ
สร้างเนาะ สมัย สู่กับพม่าก็สร้างไทยตัวสนะ
ครับแมนครับผมเอาจังสันเด้อพี่น้องครับผมสำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนทางเพจทางช่องก็โทรเข้ามาได้นะครับตีเหนือติโตนะครับผมนะครับดีเป็นมหามงคลนะครับ
ก็เลยว่า ราคาบ่แพงหรอก
ปู่สารคามเพิ่นก็ได้ปลุกเสกให้แล้วนะครับผมสำหรับ FC สุภูสุคน
หลวงปู่501
ครับผมนี่ครับผมเขามาตัวเดียวกันเลย
แต่ ตัวเดียวกันเลย
นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับผมก็นำไปลงทุนได้นะครับสำหรับตัวเลขที่ปู่สารคามปล่อยออกมาสำหรับงวดวันที่
พอให้ห้าไป
16 พฤษภาคม 2564 นะครับปล่อยออกมานะครับปล่อยก่อนใครได้ก่อนใครลงทะเบียนก่อนใครนะครับผมนะครับลงไปแล้วติดไว้น้ำในเด้อท่านผู้ชมนะครับผมติดไว้นะครับผมไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับผมสำหรับคู่นะครับคู่จับเด่นนะครับผม
นี่ผู้อยากจับเอาแล้วแต่โยมที่จับอีก
1448 นะครับผม ส่วนนี้คือว่าให้โยมไปจับเอาบ่ครับปูนี่
แล้วแต่ที่โยมที่จับเอา 18 อีกคือเขาก็ได้ข้ึ้นบนก็ได้ 18 อ่ะ
ให้ FC ไปจับเอาตัวโอ 18 84 48 84 14
อาจสิขึ้นบนได้18มันออกล่างแล้วขึ้นบนนี่เลย
นะครับจับคู่เด่นให้1448นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ
แต่ว่ามั่นใจผู้มั่นใจก็คือวิ่ง14
ครับปูมักที่สุดก็คือ14ในการในเลขชุดนี้
14เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝันจังซี่
ครับครับบอกความฝันครับ
นี่เนี่ย เมื่อคืนฝันว่า มีเทพธิดาเพิ่นเฮ็ดพวงมาลัยว่า14ดอกโอ้ 14พวง
ครับ ครับ
แต่ว่าให้ราคา400,000โอ้ยเพิ่นสิมีเงินซื้อดอกก็ว่าให้ถือเลขยังค่อยเอามาจ่ายว่าซั่น
ครับ
ถือเลข 14นี่14พวง
ครับ
พวงมาลัยมาลีแบบงามๆมาถวายว่าซั่น ไป
ครับโอ
ก็เลย้ว่ามันเข้าแล้ว
ครับ
แล้วก็ฝันเมื่อคืน
ถือแล้วแม่นแล้วปู
เอ้ยอันเฮ็ดไว้แต่มือเลขออก
ครับ